สวัสดีทุกๆท่านนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปวิดีโอในการทำนายดวงวันเกิดมีเยอะมากมายหลากหลาย คลิปวิดีโอที่ทำออกมานะคะแต่สำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะนี่คือสิ่งที่ อยากจะบอก อยากจะเตือนทุกๆท่านนะคะ ให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะ ก่อนที่จะรับฟังนะคะเป็นกำลังใจโดยการกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์ ให้กับหมอรินด้วยนะคะ ผลการทำนายเริ่มตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะ ช่วงนี้นะคะใครก็แล้วแต่นะคะที่เจอปัญหา ถาโถมเข้ามาในชีวิตนะคะมีแต่ปัญหาหนักๆแก้ไขไม่ได้นะคะเครียดหาทางออกไม่เจอ ให้คุณมีสติ และใช้ปัญญาในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยความสุขุมใจเย็นรอบคอบ ใช้เหตุและผล มองด้วยความเป็นกลางนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะพบทางออกที่ดีนะคะมีความเที่ยงตรงและยุติธรรมสำหรับตัวคุณนะคะสำหรับเรื่องถัดไปนะคะ คุณอย่าหลงไหล ในเรื่องของความรักแบบไร้สติ แล้วก็อย่างงมงาย กับความรักมากจนเกินไป อย่าเชื่อคนง่ายอย่าใจอ่อน อย่าปล่อยตัวปล่อยใจโดยที่ไม่มีเหตุผล เพราะ อาจจะทำให้คุณตกเป็นเหยื่อของการถูกหลอกลวง หรืออาจจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดและเกิดความเสียใจได้ในภายหลัง ส่วนสำหรับคนที่เลิกกับแฟนนะคะ คนรัก มีโอกาสได้กลับมาคืนดีกับคนรัก หรือใครกำลังมีปัญหากันอยู่ก็สามารถเคลียร์และปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ที่สำคัญช่วงนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับภัยพิบัติและภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นและก่อให้เกิดความเสียหายความโหดร้าย ที่จะตามมา ให้คุณเผชิญกับปัญหา ด้วยความมีสติ ใจเย็น การเผชิญกับปัญหาให้ระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งกันแบบรุนแรง อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดกดดันเคร่งเครียด ให้ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆ ซึ่งมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายหรือผิดพลาดสูง ฉะนั้น ใจเย็นๆในการแก้ไขปัญหานะคะ เพราะถ้าคุณตัดสินใจผิดพลาด อาจจะเกิดการสูญเสียที่ตามมา ให้ลดการดื้อรั้น หรือการอยากเอาชนะมากจนเกินไปนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการสูญเสียการพ่ายแพ้อาจพบกับปัญหาและอุปสรรคมากมายที่คุณต้องดิ้นรน ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ หมั่นทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิเสริมดวงนะคะ พยายามอยู่ในศีลห้านะคะ ปัญหาต่างๆที่จากหนักมันก็จะเป็นเบานะคะ จากเบาก็อาจจะไม่เกิดเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ สุดท้ายคุณจะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยการมีสติและการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ ขอบคุณค่ะ